บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮิตะอาลานัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิม อะลาซัยยินาวะฮะบีบินามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญ สลามะเราะห์มัตเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีแด่พี่น้องร่วมศรัทธาที่รักท่านครับ ท่านพี่น้องที่รักครับ สิ่งหนึ่ง ที่เราทั้งหลายต้อง ให้ความสำคัญ หรืออิบาดะห์หนึ่ง ที่เราทั้งหลายต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือ การจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ และ มีหลายท่านนะครับ หรือพี่น้องของเราหลายคนยัง สับสนระหว่างคำว่าข้าวสารฟิตเราะห์ หรือข้าวสารฟิดยะห์ ซึ่งมันคล้ายๆกันขึ้นตัวฟาเหมือนกัน ความคล้ายนี่นะครับ มันก็มีผลกระทบบางเรื่อง ซึ่งบางครั้ง พี่น้องเราหลายคนยังแยกไม่ออก ให้เข้าใจอย่างนี้เนี่ยนะครับว่า คำว่าฟิดยะห์เนี่ย เป็น อาหารหนักที่ จ่ายให้แก่บรรดาคนมิสกีนหรือคนจน สำหรับบุคคลซึ่ง อัลลอฮฺตะอาลาทรงผ่อนผัน ให้ทำการละศีลอดได้ ความหมายคือไม่ต้องบวช เช่นคนที่ ชราภาพ ซึ่งบวชไม่ไหวแล้ว หรือว่าการบวชนั้นทำให้เกิดความยากลำบากแก่เขาจนเกินพิกัดไป และ คนซึ่ง เขามีโรค เรื้อรังโรคร้ายแรงที่ไม่หวังหาย อย่างนี้เนี่ยนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสในกุรอานว่า วะอะลัลลซีนะยุตีกูนะฮูฟิดยะตุนตออามุมิสกีน เหนือบรรดาบุคคลซึ่งไม่สามารถบวชได้เนี่ย เป็นลุกซ้อเป็นผ่อนผัน หรือเป็นอุปสรรค ที่ศาสนาผ่อนผันให้ไม่ต้องทำการบวชหรือไม่ต้องทำการถือศีลอด ฟิดยะตุนตออามุมิสกีน ให้เข้าจ่ายอาหารหนัก แก่คนมิสกีน ในทัศนะอิหม่ามชาฟีเนี่ยนะครับ ก็คือวันละหนึ่งมุด ก็ประมาณหนึ่งโลหรือหรือเจ็ดขีดประมาณนี้ คราวนี้ ในกุรอานที่อัลลอฮฺตาลาได้ตรัสเอาไว้ก็คือฟิดยะตุนตออามุมิสกีน ต้องเป็นอาหารหนัก ที่เป็นฟิดยะห์ให้แก่คนมิสกีนคนยากจนอนาถาเท่านั้น เพราะงั้น คนที่มีสิทธิ์รับ ในข้าวสารฟิดยะห์ หรือฟิดยะห์ของคนที่ไม่ได้ทำการบวชที่อัลลอฮฺตาลาได้ทรงผ่อนผันให้ เช่นคนชราภาพหรือคนป่วยไม่หวังหาย ก็ต้องให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าถ้าแม้นคนรับเนี่ย ไม่อยู่ในข่ายคนมิสกีนคนยากจนเนี่ยไม่มีสัตว์ไม่มีสิทธิ์รับเลย ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ คำว่าซะกาตฟิตเราะห์เนี่ย ก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เพราะงั้นคนที่เขาจำเป็นต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นี้ ไม่ว่าคนนั้นเนี่ย จะทำการถือศีลอด หรือไม่ถือศีลอดก็ตามจะบวชหรือไม่บวชก็ตาม จำเป็นเหนือมุสลิมที่เป็นชายหญิง แล้วก็ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก ซึ่งให้พิจารณาอย่างนี้นะครับว่าถ้าแม้น คนคนหนึ่งเนี่ย ที่เขาเป็นมุสลิม แล้วเขามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน แล้วก็ส่วนหนึ่งของเดือนชะวาล เช่นเขามีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึง อาทิตย์ลับขอบฟ้าของวันอีดไปแล้วเนี่ยเมื่อเข้าวันอีดก็ถือว่า เข้าเดือนชะวาลเขามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนด้วยแล้วก็เดือนชะวาลด้วยอย่างนี้จำเป็นเขาต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ ซึ่งคำว่าซะกาตฟิตเราะห์เนี่ย ให้ท่านพี่น้องได้จ่ายแก่บรรดาแปดจำพวกที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า อินนามัสซอดะกอตุลิลฟุกเราะ วัลมาซากีน วัลอามิลีนอะลัยฮา วัลมุอัลลาฟะติกุลูบุฮุม วะฟิรริกอบ วัลกอริมีนะวะฟีซะบีลิลลาห์วับนิสซะบีล ฟะรีฎอตัมมินัลลอฮ์ วัลลอฮุอาลีมุนฮะกีม ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ คนที่จ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ย สามารถที่จะ ให้เขาเอาข้าวสารฟิตเราะห์หรือซะกาตฟิตเราะห์ของเขาเนี่ย ไปให้กับคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในแปดจำพวกนี้เช่นคน ฟุกเราะห์คนฟะกีร ยากจนเหลือเกิน มาซากีน คนที่อนาถา หาไม่ ไม่พอใช้จ่ายต่อวันอย่างเนี้ย คราวนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้ เริ่มด้วยคำว่าอินนามัสซอดะกอตุลินฟุกเราะห์วัลมาซากีน อัลลอฮฺตะอาลาเริ่มและเจาะจงด้วยอินนามาอะดาตุฮัสรินคือซอดะกอฮ์หรือซะกาตเนี่ยลินฟุกเราะห์วัลมาซากีนให้คำนึงถึงคนฟากีรมิสกีนก่อน คนที่เป็นหนี้ ให้เขาไปใช้หนี้ได้ คนที่กับอิสลามใหม่ๆใจยังไม่อีมานเต็มร้อยอย่างเนี้ยให้ซะกาตเพื่อใจเขาได้แน่นแฟ้นในอีมาน คนที่เดินทางแล้วก็ขาดทรัพย์สินในการใช้จ่ายค่าอาหารหรือค่าพาหนะ คนที่ออกสงคราม หรือเจ้าหน้าที่อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นตรงนี้ก็อยากให้ข้อคิดว่า ในการจ่ายซะกาตเนี่ย คนที่จ่ายซะกาตก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดีว่า ซะกาตของเราเนี่ยเป็นอิบาดะห์ แล้วก็เป็นบทบังคับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้แก่บุคคลที่มีสิทธิ์เท่านั้น เหมือนกันในในเรื่องของฟิดยะห์เนี่ย ต้องให้คนที่มีสิทธิ์เท่านั้นเพราะงั้นคนที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจว่าถ้าแม้เราไม่มีสิทธิ์รับซะกาตเนี่ย หรือไม่มีสิทธิ์ในการรับฟิดยะห์ เราก็ไปกินสิทธิ์ของคนอื่น ก็ถือว่าเป็นกินของฮารอมนั่นเอง เช่น ฟิดยะห์เนี่ยเอาแหละมัซฮับชาฟีเนี่ยในการจ่ายฟิดยะห์ก็คือเป็นตัวอามเป็นอาหารหนักเนี่ยก็เช่นข้าวสารเจ็ดขีดหรือโลเนี่ยคนรับ ฟิดยะห์นี้ต้องเป็นคนมิสกีนเท่านั้นเพราะงั้นถ้าแม้ว่าตัวเองเนี่ยไม่อยู่ในข่ายคนมิสกีนเนี่ยอย่าบังอาจไปรับนะนะครับถือว่าไปกินทรัพย์ของคนมิสกีน และเช่นเดียวกันซะกาตฟิตรอเนี่ยจะให้กับแปดจำพวกที่อยู่ในอัลลอฮฺตาลาได้ชี้ชัดในกุรอานแล้วอัลลอฮฺตาลาตรัสว่าฟารีฎอตัมบินัลลอฮ์ เป็นฟัรดูบัญญัติมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไปเสริมเติมแต่งหรือจะไปคัดออกเองไม่ได้เป็นบัญญัติที่มาจากอัลลอฮฺตะอาลาเพราะงั้นให้เราดูตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในข่าย ของคนที่มีสิทธิ์รับซะกาตได้หรือไม่ อย่าไปหาวิธีทางเพื่อให้ตัวเองรับซะกาตถึงแม้จะขัดต่อบัญญัติก็ตาม แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาไปจ่ายซะกาตนะเขาก็หวังในการจะจ่ายซะกาตแก่คนที่ มีสิทธิ์รับได้เพราะงั้นการจ่ายการจ่ายซะกาตนี่ง่ายแต่อย่ามักง่ายนะครับ ถ้าเราไปจ่ายซะกาตมักง่ายเนี่ยซะกาตเราไม่ซอเมื่อไม่ซอก็ไม่เป็นที่ตอบรับไม่พ้นฟัรดูและไม่ทรงตอบรับจากอัลลอฮ์แต่ในขณะเดียวกันเมื่อคนจ่ายซะกาตอย่ามักง่ายนะไอ้คนรับก็ต้องพิจารณาตัวเองเช่นเดียวกันว่าอย่ามักง่ายในการรับเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่สอนให้ทำแบบง่ายๆแต่ข้อสำคัญอย่าทำแบบมักง่ายนี่แหละ อิสลามจึงบอกว่าอามานที่อัลลอฮฺตาลาจะรับเนี่ยหนึ่งอิคลาส ทำแบบบริสุทธิ์ใจสองซอวาบถูกต้องวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์